เนี่ยตลาดก็เงียบเงียบผู้คน หาผู้คนไม่ค่อยมีแล้วดู
การมาเช้าก็แบบเนี้ยคนเนี่ย
เออ เนี่ยเอาคนที่ไหน เห็นปะ ดูไก่เกยจะปาจะเป๊ะเต็มหมดเลย
ไป
<laughs> เออ
คุยกับใครอ่ะ อ๋อถ่ายเลย
คุยไง ก็บอกจะปาจะเป๊ะเต็มหมดเลยเห็นไหมคนมีที่ไหน เงียบ ตลาดดู นะ หาคนที่ไหน ของก็ขายยาก ไก่ร้านไก่ ร้านพี่ดิ่ง มีคนที่ไหนไม่มีคนเลย แม่ค้าไม่ขายจะแย่กันหมดแล้ว ซื้อของกันดีกว่าเขามีอะไรมั่ง ปลา อยู่เต็มเลย ร้านผักค่ะ ซื้อผักกัน มีอะไรมั่ง ดูตั๋วก่อน
ไม่จ้ะ มันกินยามาก
ขนาดร้านดิ่งกับคนเยอะนะโหเงียบเงียบเติงตังเลย เงียบมาก
เพิ่งไปเมื่อกี้เอง
อ๋อเพิ่งไปเมื่อกี้คนเนอะ
เฮ้ยมันไม่ขึ้นนะมันเก็บไว้ตรง ไหนอยู่ไหนเอามาเร็วๆลูก
แล้วก็มาดูหน้ากันบ้าง ของ ผัก
เอาตายใช่ไหม
ส่วนนั้น ก็มาดูผักกัน หอมใหญ่ หัวสวยๆ ใหญ่ถั่วฟ้า เดี๋ยวจะเวียนหัวก่อนนะพวกนี้
เอ๊ะไว้เลยข้าวยาแล้ว อันนี้ของอุ้มอร่อยแค่นี้เหรอ